สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีผม ช่างใหญ่กำเนิดนะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรง ทวิกกี้ ทุยสูงผสมบ๊อบเท ในหนึ่งศีรษะ นะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณเก๋ คลอง6ธัญบุรี
ลำลูกกาค่ะ
ขอไปครับคลอง6ลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะ
ค่ะ
ก็คุณเก๋ก็เตรียม โมเดล นางแบบมาให้ช่างใหญ่ได้ดูด้วยนะครับเราก็อ่านเลยว่า
ทรงมีแขนสั้น แต่อันนี้มันเป็นลักษณะของ การเปิดหูแต่อันนี้มันบิดหูแต่เขาจะยาวเห็นทรงไหม
เทซ้าย เปิดข้างด้านขวานะ
มันจะเป็นความแหลมขึ้นไปบนกลางหูมันก็จะลงมาตาม
ดูนะ โอเค
ทรง
ทีนี้ด้านหลังเนี่ย
มันจะบิดหู
ช่างใหญ่จะปรับเป็นทุยสูงไปเลยนะทุยสูงนะครับเอาให้เพื่อนๆดูก่อน
ตรงเนี้ยสามารถเป็นวีได้เป็นยูได้
ประมาณนี้นะ
ขาตรงก็ได้
นะครับ
แล้วแต่
ตรงนี้เห็นทุยสูงก็คืออะไรครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนพอก่อน
บริเวณอยู่ประมาณเหนือใบหูนะความทุย
ทีเนี้ยพี่บอกแล้ว
โอเค ช่างใหญ่จะปรับนะครับทุยขึ้นไปนะครับขึ้นไปอีกนะ
เดี๋ยวพี่ปรับ หูขึ้นไป
ตรงนี้ช่างใหญ่จะไล่สั้นออกไปเลยนะครับเนี่ย
วางธรรมชาตินะไม่แบ่งผม
ก็จะแบ่งผมนะครับ
เริ่มตั้งแต่ด้านข้างเลยนะ
ช่างใหญ่จะ over scissor comb cut ขึ้นไปเลย
ไวขึ้นนะทำไม่ได้ขึ้นเนาะอย่าให้พี่แบ่งด้านข้างเอาให้
ไล่ขึ้นไปเลย
ลงไป
จะเลี้ยวหวีออกเลี้ยวออก
ปรับ
เลี้ยวออกนะ
แต่ตอนแค่วัดเข้าไปเลย
ครับ
ตอนเข้าไปเลยนะ
ตัด ไล่เข้าไปเลย
แล้วก็ตรงนี้ ตัดเฉียงขึ้นไปแต่ตรงเนี้ยอย่าตัดเสยขึ้นไปเลยนะให้ตัด เฉลียงขึ้นไปตรงนี้ให้ลง
ขึ้นไปเลย ฝั่งนี้นะครับจะไว้เทนะ จะให้มันทุยฝั่งเดียว
โอเคไหม คล้ายๆนะ
ตรงนี้นะครับ
คล้ายๆกันนะ
เราจะไล่เป็นกรรไกรด้วย over scissor comb cut ก็ได้นะครับหรือจะ
แต่ตรงเนี้ยอย่าเพิ่งไปตัดทีเดียว
ปัตเตอร์เลียนก็ได้นะ
ให้เราเล็งๆ
ตรงนี้เดี๋ยวเราจะใช้ปัตเตอร์เลียนมาช่วยนะตรงนี้
ทีเนี้ย
หรือจะเก็บด้วยกรรไกรไปก็ได้นะครับ
เท่ากันไม่เท่ากันพอเราได้ข้าง
สำหรับคนที่ใจร้อนนะครับ
ให้เราดูว่าจุดตกมันอยู่ตรงไหน
นะครับ
อ่ะกลางหูตรงจุดมุมมันอะจุดมุมมันอยู่ตรงไหนของกลางหู
ตัดไปเลย
จองอยู่ไหน เลยหูมาเลยหน้าหวีถูกไหมให้เราจำข้างนี้ไว้ก่อนแล้วอย่าเพิ่งเอาทั้งสองมาตัด
นะครับเห็นท้ายทอยนะครับของคุณเก๋เขาจะ
ให้มาแบ่งข้างนี้แล้วปะก่อน
ท้ายทอยจะเว้าเข้าไปลึกนะเพราะฉะนั้นเราก็มาตั้งหลักตรงนี้เลย
แบ่งด้านนี้แล้วปะให้เหมือนฝั่ง
มาตั้งหลักบริเวณตีนผมนะครับด้านล่างเลยตรงนี้ ครับ
แต่กรอบทรงรูปแบบผ่าน การขึ้นทรงผ่าน
นะครับ ตรงนี้ก็ไล่ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย นะครับถ้าผมมันหนาแล้วก็กรีดผมออกไปนะครับ ค่อยๆตัดเพราะว่ามัน กรรไกรมันสู้ไม่ไหวนะ มันสู้ผมหนาไม่ไหวนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวใช้ปัตเตอร์เลียนมาช่วย ให้ทอย แล้วมาเก็บอีกทีนึงครับ คุณเก๋นี่ก็ชอบนะครับชอบตัดผมแบบเปรี้ยวๆซิ่งๆหน่อยนะครับก็วันนี้ก็เหมาะนะครับก็ช่างใหญ่ก็ขออนุญาต
อย่างนี้ได้นะ
กับคุณเก๋นะครับ ถ่ายวิดีโอนะครับก็
เดี๋ยวได้
เพื่อเผยแพร่ความรู้นะ ตัดขึ้นเลยเลี้ยวออกนะครับเดี๋ยวต้องเลี้ยวออก นะครับถ้าเพื่อนๆตัดรองทรงสูง
แบบคนจริงอ่ะสร้างเราต้องระวังโดนหัวเขานะ
รองทรงกลาง นะครับเป็นเนี่ย ก็มาไล่กันไกลแบบนี้ได้นะครับ ค่อยๆไล่ขึ้นไป ค่อยๆทำไป ค่อยๆไล่มือซ้ายนิ่งๆนะมือขวาคือแงบอย่างเดียวนะครับ ทำไป นะครับ ตรงนี้เอาตรงนี้เป็นตีนผมเนี่ยตรงนี้กำหนดใหม่ กำหนดตรงนี้เป็นตีนผมตัดไว้ cutting ใจเย็นๆตัด
ทีนี้วัด สองข้างเหมือนกันไหม
แล้วก็ตัดวิ่งเป็นรูปตัวยู แค่นี้เองนะครับเนี่ย คว่ำหวีลงตัด พลิกหวีขึ้น ค่อยดันขึ้นไป
อันนี้ยาวกว่า
เมื่อกี้มันเหมือนมันหนา
นะครับ ด้านข้างเนี่ยผมจะตัดคว้านหูไปเลยนะ บริเวณนี้นะครับเนี่ยคว้านหูไปเลย นะครับเอาหวีตัดออกแล้วก็ตัดเลย ระวังหนีบหูคุณลูกค้านะค่อยๆ
เหมือนมันหนาเหรอ เพราะว่าข้างนู้นพี่อาจจะยกสูง
คว่ำหวีลงนะครับแล้วก็ตัด
เท่ากันยัง
ค่อยคัตติ้งนิดเดียว อย่าไปเว้าลึกนะ หรืออย่าไปคว้านลึกนะให้มันแค่ชนใบหูก็พอ
ทีนี้เท่าแล้วนะพี่จะเริ่มด้านไหนก่อนก็ได้ทีเนี้ย
ถ้าเว้าลึกเดี๋ยวมันไม่สวยนะ
เนี่ย พอเราได้จอนได้ฐานล่าง
ตัดตรงมั่งไฟคัตติ้งมั่งซิกแซกมั่งนะครับตัด
ตรงเนี้ย
สลับกันนะครับ
เมื่อกี้พี่แบ่งอย่างนี้มาแล้วก็ตัดเอานี้ดึงไปตัดถูกไหม
บริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้ยาวไป
แต่อันเนี้ยหนูจะให้แบบไหนนะ เมื่อกี้เราสร้างฐานให้จอนใช่ไหม
อ่า
ทีเนี้ยเราปล่อยผมทั้งหมดเลย
ค่ะ
แล้ว ยังไง หาความยาวด้านหน้าเลย
พับหูลง
ไม่ต้องดึงข้างๆขึ้นไปตัด
พับหูลงไปด้านหลังหนีผมมันไกลนะ
เหมือนอันแรกแล้ว
พับ
พอเราได้ฐานกรอบแล้วใช่ไหม
ตอนแรกก็ทำติดด้านล่างอย่างนี้ตรงนี้ก็ต้องทำ
ใช่
แค่นี้ก็พอแล้วสวยแล้ว
อันเนี้ยเหมือนเราขึ้นทรงใหม่
อ่า
เหมือนลูกค้าบอกว่าพี่ตัดติดหูไปแล้วเฮ้ยช่าง
ตรงเนี้ย
ขอคว้านหูหน่อย
ตัด
เหมือนขยับทรงขึ้นไปอีก
ซิกแซก
เนี่ยพี่ก็มาหาอะไรหาความยาวด้านหน้าเพราะว่าจอมันขึ้น
ซิกแซกให้มีจอนหน่อยๆก็ดี
ใช่ไหมจอมันโดนขยับขึ้นเพราะฉะนั้นทุกอย่างต้อง
นิดนึง ไม่ต้องออกเยอะนะ
ทีนี้หาความยาวด้านหน้าใหม่
ครับ ก็ half scissor ช่วยด้วย
โอเคหาความยาวด้านหน้าตัดขึ้นไปสั้น เอาให้นี่เลย ตัดออกไปนี่เลย ประมาณ นิ้วครึ่งเกือบ2 นิ้วเลย
ด้านหลังมาก็โน้มไปข้างหลังครับ
จุดตัดเลย
ลากมา45 องศาครับตัดซิกแซก
อยู่ด้านหน้าก็ได้
เราจะใช้นะครับในมีดโกนจะใช้ เทคนิคนะครับตัดก็ได้หมดนะ โน้มมาด้านหลังนะครับโน้มมาผมด้านหลังโน้มมานะครับโน้มมาหาใบหู
อย่าเพิ่งปล่อยนะ ตัดเสร็จอ่ะเอามือจับหวีเอาหวีมาฝั่งนู้นก่อนไม่เอาตรงนี้ไปครอบ
เพื่อจะให้บริเวณนี้ยาวนะครับ มันจะได้ทุยตรงนี้ ประมาณนี้
นั่นแหละหวีที่ต่อ ดึงมาดึงกรเนี่ย
แล้วก็ผมด้านข้างเนี่ย
แล้วก็บิดมา ตัดอย่าตัดกรตรง
มีแค่ไหนก็แค่นั้นแหละรถที ได้แค่นี้ก็เทๆหน่อย เทๆนิดนึง
โอเคเอาหวีมาซ้ายก่อน
ตัด ตกแต่งมันหน่อย
ดึงตรงมา
ตัวนี้หนาไปครับหนาไปก็
นั่นแหละ
ตัดสั้น
นั่นแหละตรงเนี้ยปรับแต่งนิดเดียว นั่นแหละค่ะเก่งมากด้วย เก่งมากไป มันจะได้
สงสัยวันนี้แค่เนี้ย
ถ้าอยากจะเก็บนะครับรายละเอียดให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะ บริเวณนี้ ที่มันเป็นรูปผมเนี่ย ต้องมีลง ตวัด เก็บออกนิดเดียว นิดเดียว เชื่อม ถ้ามันหนาไปก็อะไรพลิกหวี
ตรงนี้ต้องไล่อีกป่ะ
ปึ๊บ
ทีนี้
ใช้ด้านถี่เก็บออก หรือจะกันขอบก็ได้
ตัดยาวเลย
กันขอบมันเป็นผู้ชายให้เขาเป็นทอมไปเลยก็ได้
ตัดเลย
คุณเก๋เป็นทอมไหม
โน้มไปนู่น
ไม่ได้เป็นค่ะไม่ได้เป็นค่ะ
เป็นไหม เขาไม่ได้เป็นเหรอ
ค่ะ
ถามแทนท่านผู้ชมเผื่อเขา
ล็อกหัว
อืม
จะรู้ว่าเป็นทอมบ้าง ตัดตรงนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็นทอมกัน ตรงนี้ปิดออกไป คว่ำหวีลง ไถ
90 องศาเลย
โน้มมาหน้ามัน
นิดเดียว
ช่วยรักษาความคุยไว้
แค่นี้ก็สวยแล้ว แล้วดูเป็นธรรมชาติ คว่ำลง เราต้องใช้ผสมผสานนะกรรไกรบางทีก็ มันก็ดีอยู่หรอกแต่มันช้าไปมันไม่ทันการ ลูกค้านั่งรอเยอะมัวแต่มาไล่กรรไกรอยู่นั่นแหละ บางคนก็ไล่ไม่เป็นอาศัยปัตเตอร์เลียนอย่างเดียว บางคนก็ไล่เป็น over scissor comb cut ภาษาไทยแปลว่าตัดผมบนหวีเราจะใช้ปัตเตอร์เลียนตัดเขาเรียกอะไร over เหมือนกัน ตัดผมบนหวีใช้ปัตเตอร์เลียนมั่งกรรไกรมั่ง ตรวจดูเหลี่ยมมุมนะ ครับบริเวณผมข้างบนเนี่ยนะครับของคุณเก๋เนี่ย
เล็ม เชื่อมคอนเน็ก
สั้นอยู่แล้วเดี๋ยวท่านอยากจะลงเทคนิคนะ จะสไลด์ผมให้บาง ลงนะ ข้างหน้าคุณเก๋เอาสั้นใช่ไหม
ไม่สั้นอาจารย์แต่ขอบางเพราะว่ามันหนา
โอเค มันหนานะ
อืม
อ้าวเดี๋ยวช่างใหญ่จะลงเทคนิค
หนาเกิน
ให้เพื่อนได้ดู เอามาเลย ตรงนี้นะครับก็แบ่งผมเป็นกีบส้มนะ คีบ สไลด์
เอาเลย
พอยคัตติ้งไปเลย จะเอาบางขนาดไหนอ่ะ
ดูองศาเนี่ย
แล้วอะไรไปทีละแถวเนี่ย
พี่นวลเช็คหัว
คีบ
ถ้าเราบอกว่าอย่างนั้น
มันหนาหนักหัวผมรู้สึกว่าคุณเก๋ถ้าไม่ได้ตัดวันนี้นอนไม่หลับอ่ะ
เรายกข้าง บางช่อบางช่อบางอันอะ
อยากตัดหลายวันแล้วอาจารย์
แต่ช่างใหญ่ไม่ว่างตัดเลย
มันต้องดูด้วยตัวเองด้วยนะ
คิวแน่น
เฮ้ย
เดี๋ยวจะตัดผมก็จองคิวเข้ามานะ
คิดนั่น
เขาอาจจะบอกว่าไม่
0625483999 นะโทรจองวันเวลาเข้ามานะครับอย่าจู่โจมเข้ามานะช่างใหญ่เหนื่อย
นะคะให้เรา
เมื่อย
ต้องรู้ด้วยว่าหัว
อยากตัดผมตั้งแต่ดู YouTube อาจารย์แล้ว
เอียงหา
เนี่ย ก็ดูถ้าคุณเก๋ดู YouTube ช่างใหญ่มานานยัง
นะคะ
ดูนานแล้วค่ะอาจารย์
นานแล้วไม่มีโอกาสไม่มีเวลามานะ
ค่ะ ค่ะ
เช็ครอบหัวเลยใช่ไหม
เดี๋ยวช่างใหญ่ให้นาฬิกาไปเรือนหนึ่ง
กีบส้มมาเช็ครอบ
ครับค่อยๆทำไปทีละแถวใช่ไหมเนี่ย
เรือนทองนะจ๊ะ
อ๋อเรือนทองเลยเหรอนะ
เป็นทอง
เนี่ย ไปฝึกทำนะครับแป๊บเดียวบางคนก็ทำไม่เป็นอะไรหลักเนี้ย คีบหวีออกคีบแล้วก็คีบไปแน่นๆแล้วก็ point cutting ออกไป deep point อ่ะ deep point แปลว่า สไลด์เฉพาะจุดที่มีจุดไหนที่มีความหนาเท่านั้นนะ เนี่ย ทำไป จะมีผมให้ตัดเยอะขนาดไหนอ่ะ
ที่จับนี้แล้วมันงงมันเหมือนที่แล้วตัดใช่ไหมลองโยก
ค่อยๆทำมาทีละแถวเนี่ย
ลองโยกดู ลองโยกหา
เห็นไหม มันหนา
ที่ตัด เห็นไหม มันจะต้องมีมุมให้
ค่อยๆลงมาใช่ไหม ทำทีละแถว อย่างนี้
โยก
ง่ายๆนะครับหลักง่ายๆ
หาส่วน
กรรไกรด้ามเดียวช่างใหญ่ใช้กรรไกร
มันมีอยู่นะ
ยี่ห้ออัสสึนะเหล็กญี่ปุ่น ขนาด6นิ้วบริเวณหลังใบหูเนี่ยตรงเนี้ยมันหนาใช่ไหม
มันมีนิด
มันหนาแล้วก็อะไร
เราก็เชื่อมหามัน
ตัดเลย
โยกหามันไม่มีข้างๆ
สไลด์ freehand ระวังหูลูกค้านะ
ไม่มีข้าง
พับ
ไม่มีข้าง พี่นวล
ร้อนลุกไม่ได้
ทำได้ดีหมด แต่ยังงงเรื่องข้างๆบางทียกมา มันเหมือนไม่มีให้ตัด
เช็คอะไรวะ
บาง
มันจะให้กูตัดตรงไหนไม่มีใช่ไหมคะด้วยนะตรงนี้ขอบตรงนี้ไม่มีเรื่องเวลายกตรงนี้มันก็ยก
หนาไปหน่อย ตรงนี้
ให้เอียงองศาตามหัว
ก็ช่างใหญ่จะไล่ไปทีละแถวเลยนะ
นี่
ครับเป็นกีบส้มไปเลย
เห็นไหม ไม่จอง
หรือแบ่งเค้กนะช่างใหญ่จะตัดจากบนลงล่างนะครับสไลด์เลย
เอาใส่ไป
ให้ไว คีบผมให้ไว ไม่มองดูไม่ใช่ว่าไม่มีผมให้ตัดนะมีผมให้ตัดเยอะเลยทรงเนี้ย ครับอยู่ที่ว่ามุมมองของช่างแต่ละคนนี่จะทำได้ไม่ได้
ได้ แล้วเราก็ตัดตรงนี้
ค่อยไล่ไปทีละแถว บริเวณนี้ตรงนี้อย่าทำบางมากนะเดี๋ยวทุยหายอีก ยั้งมือนิดนึง
มา
เราสามารถบีบความทุยออกไปได้บริเวณนี้ บีบให้มัน จุบเข้าตัวเข้าไปเพราะตรงนี้มันพองแล้วหลังไม่หูเนี่ย
เอา
ผมมันกองเยอะ อะไร
ก็ไล่หา เอา
ทำไป สไลด์ไป
ทำหัดทำคนละเทคนิค ทำได้ไหม
ทำไป
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย
ได้ ก็ที่อยู่อย่างนี้ก็คือมันได้ทั้งสองแบบเลย อย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวยังไงก็วันนี้น้ำมันหัว
ทำไป
หรือไม่ก็อย่างนี้ จับ จับ ปลายปลาย
หยิบขึ้นมา
มันได้ทั้งคว่ำ
stroke cut ก็ได้
ทั้งหงาย
ตัวหนาหยิบอะไร ผมให้เทคนิคไปเยอะแล้วกันนะตรงนี้
ปลายปลาย
ได้นี่
นะครับ
ปลาย
stroke cut ไปเลย ทำให้มันบางมันจะมีเส้นสั้นเส้นยาว ปะปนกันไปนะครับ มั่วซั่วมั่วซั่วหน่อย
ไม่เคยอย่างนี้เลย
นะครับทำไปเลย
เหมือนการเหลาผมอะ
นะครับ นี่หนา
เหมือนเราเหลาผม
เลย ทำไป เอาให้บางให้หนำใจเราค่อยหยุด ถ้ามันยังหนาอยู่ก็ใส่ไปเรื่อย ใส่ไปเรื่อย หนาอยู่ก็ใส่เลย ก็อะไร
แล้ว3 in 1
บริเวณนะครับบริเวณนี้นะครับ มันยังยาวไปหน่อยแล้วก็เก็บรายละเอียดด้วยกรรไกรนะ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
แล้วก็เก็บ
เขาเรียกอะไรนะแคลเล่
ตรงนี้นะครับเก็บ ตัดจากล่างขึ้นบนหรือตัดจากอะไรบนลงล่าง เก็บพับหูมีคมกรรไกรแล้วก็ค่อยๆซอกออก แต่งตกแต่งดูกระจกไปด้วย ดูกระจกไปได้มันมีโผล่ตรงไหนไหมเนี่ยนะครับถ้ามีโผล่ตรงไหนแล้วก็เก็บค่อยๆใจเย็น เราจะตัดผมได้ราคาแพงได้ราคาก็ต้อง ประณีตนิดนึงนะครับพิถีพิถัน บริการทุกระดับประทับใจ นะ ตัวนี้ก็ทุยขึ้นมา จะทุยขนาดไหนทุยไปถึงคลองหก ทุยขย่ำขย่ำก็ทุย
<laughs> ทุยถึงของหก
นี่ให้เป่าแห้งไม่ได้นะ ตรงไหนที่ยังไม่สวยนะตรงนี้ก็อะไร
ทุย
stroke cut หยิบขึ้นมาสไลด์เลยมันหนาผมมันหนาพอมันหนามันยกขึ้นไม่ได้มันกองไง มันทิ้งดิ่ง มันหล่นตุ๊บตุ๊บตุ๊บอ่ะมันไม่พิ้วอ่ะ เราต้องทำให้มันพิ้วนะทำไหม ครับแล้วตัดใช้กรรไกรลักษณะยียียีเข้าไปเนี่ย ยีด้วยนะครับ เขย่าเขย่าเขย่า ทำไป กรรไกรด้ามเดียวผมไม่ใช้ใบมีดโกนผมไม่ใช้ฟันปลานะ ตัดให้ดูให้เพื่อนๆได้ดูว่า มันถึงแพงไงไอ้กรรไกรด้ามหนึ่งเนี่ย ด้ามละ5,000ด้ามละ10,000มันแพงเลยตรงเนี้ยมันทำได้ทุกอย่างนะเหล็กมันดี เหล็กซามูไรก็ด้ามหนึ่ง50,000 60,000เป็นแสนนะ นี่เราก็เหล็กเกรดพอใช้ได้ แล้วก็ผลิตมาเพื่อให้มันสมราคาหน่อย ตรงนี้หนาตรงนี้หนาใช่ไหมตรงนี้หนาหนาเติร์เลยแล้วก็อะไร half scissor ออกไปเลย half scissor ไป นะครับ ผมใช้คมกรรไกรบริเวณตรงกลางนะ ค่อยๆฮาร์ปลงมาเนี่ยฮาร์ปลงมาเลย ฮาร์ปลงเลย ให้มันออกเยอะๆหน่อย มันหนาหนักหัว นี่หนาหนา แล้วก็ตัดตรงนี้โชะหนึ่งโชะหนึ่ง โชะหนึ่งโชะหนึ่งโชะหนึ่งเนี่ย ให้มันเป็นริ้วๆเนี่ย ริ้วๆริ้วๆริ้วๆนะครับตรงนี้หนาครับ stroke ไปเรื่อย จับ stroke ไปเรื่อยนะ ครับ มันหนา มันหนาทำไงหยิบมาเลย stroke เลยยียียีไปเลย ยียีไปเลย ยีไปเรื่อย ยีจนกว่ามันจะบางหนำใจเรานั่นแหละ ขยับออก ยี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  ยี ข้างหน้าก็จะมีเส้นสั้นเส้นยาว ตรงนี้หนาไปเลย หนาก็ สไลด์ freehand ออกนะ กล้าหน่อยนึงก็ต้องกล้าหน่อย กล้าที่จะลงมือ กล้าที่จะลงเทคนิคนะ โอเคประมาณนี้นะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคุณเก๋ลำลูกกาของ6ปทุมธานีที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอสอนผมลง YouTube นะครับเพื่อเป็นวิทยาทานธรรมทาน นะ
ใช่
ก็เป่าเสร็จผมออกนะครับแล้วก็ใส่พอเมียดเลยก็ขอให้คุณเก๋นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะครับเป็นผู้ประกอบการเป็นเจ้าของร้าน ไปเปิดร้านเสริมสวย ที่ไหนนะครับ เอาไปหาแวะให้หน่อย ก็จะเปิดร้านเสริมสวยก็ขอให้ลูกค้าเยอะๆตัดผมเก่งวันเก่งคืนนะครับจะไปทำธุรกิจอันใดก็ ขอให้ประสบความสำเร็จอายุมั่นขวัญยืนกินอิ่มนอนหลับ สุขภาพก็ขอให้แข็งแรง รวยๆนะครับ ครอบครัวมีความสุขใส่พอเมียดนะแล้วก็ ขย้ำนะครับ ขย้ำ ขย้ำโปรยๆมาหลังบ้านก็ได้ โปรยๆมานะครับผมมันผิวนะมันผิวมันก็จะวิ่งตามนิ้วมือเรามานะครับก็เดี๋ยวไปทำสีใหม่ซะบน ให้มัน ใกล้เคียงกับสีปลายๆหน่อย แล้วจะเสยมาจะย้อยนะครับก็ได้ ก็มีเส้นสั้นเส้นยาวนะครับมีความผิว มันเป็นลูกผสมนะครับชื่อทรงทวิกกี้ควานหูไว้จร ทุยสูงนะครับแล้วก็เทด้านไหนเทด้านซ้ายนะครับ ได้แค่ไหนก็แค่นั้นความยาวก็มีแค่นี้แล้วก็เทให้แค่นี้พอ นะครับแล้วก็เสยๆไปหลังบ้านนะ ผมมันก็จะมีความผิวนะครับดูเป็นธรรมชาติ นะครับประมาณนี้ ให้มันจัดให้มันเป็นริ้วๆหน่อย ให้มันเป็น เหลี่ยมๆหน่อย นะครับประมาณนี้ ไปโกยมันหลังบ้าน นะครับก็ เพื่อนๆชมแล้วก็ช่วยช่างใหญ่นะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะถ้าอยากจะไดให้มันทุยขึ้นสูงๆแล้วก็อยู่ที่ช่างนะอยู่ที่มือเราก็ไดยกยกยกดันดันดันขึ้นไปแล้วก็ใส่มูสใส่อาหารผมนิดนึง เพื่อให้ผมมันอะไร เพื่อให้ผมมันอยู่ทรงนะครับ ตัดทรงดู ประมาณนี้ ตัวนี้ก็ให้จิ้มตาลูกค้าไปก็ได้จะตัดออกก็ได้นะแล้วแต่หรือจะเก็บไว้กวนๆชาวบ้านก็ได้ ตัดไว้จะเก็บไว้ให้คนเขาถามไถ่ก็ได้
เอาอย่างนี้ไม่ได้ทิ่มตา
นะครับ ควรๆดูนะครับ นะ แล้วก็ เดี๋ยวให้คุณเก๋ดูข้างหลังนะครับข้างหลังทุกทรง
ถูกใจมากเลยค่ะ เพราะว่ามันทุยมากเลยแล้วตรงนี้เก๋เบาหัวไปเยอะเลยมันออกไปเยอะเลยได้อย่างที่เก๋อยากได้เพราะว่า
ด้านหลังเป็นไงบ้าง
ตรงนี้มัน มีผิวๆหวานๆ
มันผิวหวานๆนะมันไม่กระด้างใช่ไหม
แต่อันนี้ แล้วตรงนี้มันเปรี้ยว
คือผมบริเวณของคุณเก๋เนี่ยมันจะหนาส่วนนั้น
ๆถูกใจ
มันจะหนาทั้งหัวนั่นแหละช่างใหญ่ก็เลยลดปริมาณเนื้อผมออกไป 50% นะยังเหลือไว้จัดทรงไว้หวีอีก 50% วันนี้ ลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ